กราบสวัสดีชาวโลบุตทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็วันนี้มาอยู่ใน Twitter นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเปลี่ยนมาก็คือ X นั่นเอง ก็ในอาทิตย์ที่แล้วเขามี spoil มาแต่ว่าผมไม่รู้นะครับ ก็ผมเช็คแค่ใน Discord ซึ่งเขามาลงใน Twitter โอ้โหผมก็เลยพลาดข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ไป ก็ต้องขออภัยทุกคนกันด้วยนะครับที่ช่วยผมไม่ได้ติดตามทุกช่องทางขนาดนั้น ก็เขาอัปเดตมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาเลยนะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยเป็นแมวนอนหลับน่าเสียดายนะครับ ที่ไม่ได้ติดตามข่าวสาร เพราะว่ามันเป็นตัวที่น่ารักมากๆเลย แต่ว่าทุกคนที่เล่นก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วแหละเนาะก็วันที่ เจ็ด กุมภานะครับ ก็มี spoil นะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ของช่องเก็บของของเรานะครับ ซึ่งมันจะเป็นการแยกหมวดหมู่นะครับ ก็จะเป็นบูธเป็นของอะไรต่างๆ ที่แบบแยกมาให้แบบดีมากเลย ก็ไม่ต้องไปงมหานะครับ ไม่ต้องไป search ก็ได้แล้วมันจะมีเนี่ยเป็นหมวดหมู่ให้ ก็ในวันที่ เก้า ก็เป็นหน้า shop ของโลกใหม่นะครับผมอ่าวันที่ สิบเอ็ด เป็น Exclusive Egg ของวาเลนไทน์เป็นวันวาเลนไทน์นั่นเอง ก็ว่าอยู่นะครับทำไมวาเลนไทน์จะไม่มีอัปเดตเลยหรือไง ผมก็ตังหงิดตังหงิดใจอยู่แต่ว่าไม่ได้ไปเช็คใน Twitter นะ เพราะว่าใน Discord เขาก็ไม่แจ้งอะไรเลย ซึ่งพลาดจริงเสียดายเสียดายมาก จากนี้ไปก็จะติดตามทั้งสองช่องเลย คือ Discord กับ Twitter นะ โอเค ต่อไปก็เป็นเอออันนี้เขาแสดงความยินดีกับ clan อันดับหนึ่งนะครับ ก็ในวันที่ สิบเอ็ด ทั้งหมดเลย อ่า อันนี้ขายของ <laughs> อันนี้ขายของ ต่อมานะครับผมวันที่ สิบห้า ซึ่งเขาบอกว่า Mastery กำลังจะเข้ามา แล้วก็มี perk หลายอย่างเลย โอ้โห Mastery กลับมาอีกแล้วนะครับ อันนี้ Teleport Feature คือเขามาแก้ไขบั๊ก <laughs> แก้ไขบั๊ก เออ ต่อมาเป็น Ultimate Level Up Powerful Skill ก็เป็น skill skill ใหม่ใช่ไหม Demolish Area ซึ่งจะเป็นการกวาดเรียบพื้นที่เลย เห็นปะโอ้โห อย่างตึงโคตรเท่อะครับ เป็นไฟแบบ Inferno แล้วก็พัดพาเหรียญทุกอย่างเลยอู้ผ่านแค่ครั้งเดียวก็พังเลยนี่หว่าโอ้อย่างตึงของโคตรดี ในส่วนต่อมานะครับผมก็เพิ่งอัปเดตไป สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วเลย ก็เป็น Tech World นั่นเอง โอ้โห เป็นรูปภาพของ Tech World เดี๋ยว ให้ดูกันชัดๆ แน่ น่าจะเป็นเครื่องใหม่หรือเปล่า มีเครื่องอะไรใหม่หรือเปล่า ถ้าเป็นเหมือน Pet X นะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องทำอะไรนะ Dark Matter หรือเปล่า เอ้ยอาจไม่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับอัปเดตที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา ก็ผมคิดว่าน่าจะเพิ่มเข้ามาไม่คืนนี้ก็อาทิตย์หน้านะครับ เพราะว่ามันน่าจะสมบูรณ์แล้วแหละ เนี่ยดูจากอัพรูปแล้วก็เห็นปะนี่เป็นเซิร์ฟที่เขาน่าจะทดลองเล่น ก็ถ้าไม่คืนนี้ก็อาทิตย์หน้าครับ แน่นอนมาแน่ เชื่อผม ผมเรียนมา โอเคก็ในอัปเดตใน Twitter ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่า ตัดมาที่เกมของเรานะครับ ผมก็ เป็นอะไรใหม่ที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน ตรงไหนวะ ผมไม่ได้เล่นนานจริงนะเนี่ย มัวฟาร์มของ Blade Tower Defense อยู่ โอเคก็ Super Starter Pack ก็เหมือนเดิมนะ นี่ Valentine Egg ก็เพิ่มเข้ามาตรงนี้ ยังไม่หายไปนะ แต่ถามว่าเติมไหมก็ไม่ครับ Robux จะหมดแล้วเหลือ สี่ร้อยเอง Game Pass มีอะไรใหม่เอ่ย เพิ่มโอกาสการ drop เอ้ยมันเพิ่มเข้ามาหรือยังวะ ตอนที่อัปเดตล่าสุดจำไม่ได้จำไม่ได้ แต่อันนี้เพิ่งเพิ่มเข้ามาใช่ไหม Auto Farm ดี เค แล้วก็ Auto Tap Exclusive Board อ่าอันนี้คือบอร์ดใหม่ใช่ไหมโอ้ย มีเวลาจำกัดด้วยนะครับ ใครที่อยากได้อันไหนก็เร่งรีบนะครับ โอเค ต่อไปเป็น Useful Premium Item ไอเทมอ่าการใช้ไอเทม เออ ไม่ใช่ ไอเทมที่เขาเอามาขายนะครับ เป็นกล่องเป็นบัตร clan แล้วก็เป็น spinning wheel ก็ไอตรงที่ประมาณด่านที่ สาม ป่ะ login ประจำวันก็ได้ แต่ใครที่อยากจะหมุนเลยก็นี่เลย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Robux ได้ตั้ง ห้า เลยนะ อันนี้เป็น boost slot คือไม่รู้ว่าเพิ่มมาทำไมนะ ก็สามารถวางขายบูธได้เยอะขึ้นประมาณนี้ โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรใหม่แล้วนะ โอเคครับผมก็คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ละกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย